ต่อไปนี้ หลวงพ่อจะได้ ตอบคำถามของญาติโยม ถามหลวงพ่อ โยมมีอาชีพค้าขาย เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต ซึ่งผิดศีลห้า จะ ให้โยมแก้กรรมอย่างไร ผิดศีลห้าแล้วจะให้ญาติโยมแก้กรรมอย่างไร หลวงพ่อจะอธิบายพวกเราฟังว่าแม้ว่าพวกเราทั้งหลาย จะค้าขายอาชีพอย่างไรก็แล้วแต่ ให้พวกเราทั้งหลายถือว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นธรรมดา เราถือธรรมดานะ แต่พระพุทธองค์ก็มองเห็นบาปเห็นกรรมพวกเขาเหล่านี้แหละนะ ที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์อื่นให้เขาต้องล้มตาย เนี่ยตรงนี้พระพุทธองค์ก็สอนให้เรารู้จักกรรมแล้วมันเป็นกรรมแล้วเนี่ยนะ แต่พวกเราจะแก้กรรมได้อย่างไร หลวงพ่อก็บอกพวกเราแล้วว่า เราอย่าทิ้งผลของการที่เราไปให้ทานนั่นแหละตัวนี้เป็นตัวแก้กรรมเห็นไหม ถ้าเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะต้องที่ว่าไปแก้กรรมกับพระอยู่ที่วัดนั่นแหละนะ พระที่ว่าเขามีศีลมีธรรมนั่นแหละ พระองค์ที่เขาที่ว่าวางลาภยศสรรเสริญได้นั่นแหละ พระองค์เขาไม่ติดสมบัติของโลกนั่นแหละนะถ้าเราไปกินทานกับพระองค์นั้นแล้วนั่น พระองค์นั้นแหละจะรับบาปให้แก่เรา เห็นไหม พระองค์นั้นจะรับบาปให้แก่เรา บาปของเราเท่าที่มีอยู่ถ้าไปถึงพระแล้วเนี่ยพอไปถึงพระที่นี่บาปมันก็จะหมดไป มันจะเหลืออยู่ตั้งแต่บุญที่เราจะได้กลับคืนมานั่นแหละนั่นตอนนั้นตัดกรรมให้เราเห็นไหม ถ้าเราไปทานกับพระพระองค์นั้นเราจะตัดกรรมให้เราเลยแหละเพราะถ้าท่านรับแล้วเนี่ยนั่นแหละคือว่าองค์นั้นเป็นคนรับกรรมให้แก่เรากรรมดีกรรมชั่วพระองค์นั้นรับเอง นั่นเห็นไหม ในเมื่อรับแล้วเนี่ยที่นี่บาปของเรามันมีไหมที่เนี่ย นั่น บาปในตัวเราตรงนี้จะไม่มีเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าไถ่ถอนบาปเห็นไหม แต่ถ้าพวกเราทั้งหลายขาดผลทานตัวนี้แล้วเนี่ยพวกเราจะไปไถ่ถอนบาปให้ตนได้อย่างไร นั่นแหละบาปกรรมของตนเนี่ยมันจะต้องมีนั่นแหละนะ แม้แต่พระองค์ที่ว่าไม่โปรดไม่ช่วยไม่อนุเคราะห์ไม่เกื้อกูลพวกเราไม่ได้เนี่ยพวกเราเขาก็จะแก้กรรมให้แก่พวกเราไม่ได้เลยนะ นั่น ถ้าพระไม่มีศีลอย่างเงี้ยนะเห็นไหม ก็เหมือนอย่างที่หลวงพ่อเกริ่นให้พวกเราฟังแล้วว่าพระองค์โปรดเป็นอย่างไรพระองค์ไม่โปรดเป็นอย่างไรพระองค์โปรดโลกได้เป็นอย่างไรองค์โปรดโลกไม่ได้เป็นอย่างไร พระองค์ที่โปรดโลกได้นั้นเป็นพระที่ว่าไม่ติดลาภยศสรรเสริญยินดีวางลาภยศสรรเสริญวางทรัพย์วางสมบัติ วางสิ่งของบริวารทั้งหลายทั้งปวงนะรับแล้วเป็นของเขารับแล้วไม่ได้เป็นของเรารับแล้วอยู่ที่เขาเราไม่มีเป็นพระทุกไม่ติดลาภยศสรรเสริญไม่ติดบุญพวกเราไม่ติดคุณของพวกเรา น่าเห็นไหม แล้วถ้าพวกเราไปทานกับตรงนั้นแล้วเนี่ยจะล้างบาปให้เราได้จริงไหมมันก็จริงแหละนะ นั่น เราปรารถนาสิ่งใดก็จะสมประสงค์ของเรานั่นแหละถ้าเราไปทานกับพระองค์นั้นเราจะตัดกรรมให้แก่เราได้จริงนั่นเห็นไหม นั่น พอพระองค์นั้นเขาเป็นผู้ให้ เนี่ย เราปรารถนาอยากได้บุญจะ บุญก็จะมีให้เราเราปรารถนาสิ่งใดจะสมประสงค์ให้แก่เรานั่นเห็นไหม เพราะพระองค์ที่ไม่ติดบาปติดบุญของพวกเราแล้วเรามีบุญแล้วเรานำบุญไปส่งแล้วท่านก็ให้บุญเรามานั่น ก็จึงพวกเราเนี่ยจ้องตึงจ้องที่ว่าต้องไปทานนั่นแหละทานกับพระองค์นั้น อย่าขาดการผลทานนั่นเป็นฆราวาสครองเรือน นะที่เราไปค้าขายนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งทำอาชีพนั่นแหละ ที่จริงมันก็ผิดนะผิดศีลห้า นั่นเห็นไหม ผิดศีลห้าข้อให้เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราผิดศีลห้าข้อเนี่ยแต่ทีนี้การแก้กรรมพระพุทธองค์ก็บอกพวกเราแล้วก็สอนพวกเราแล้วว่า เราอย่าทิ้งผลของการให้ทานนั่นแหละ ถ้าเรารู้จักให้รู้จักทานรู้จักเข้าวัดรู้จักฟังธรรมเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ถือศีลแล้วก็ไปฟังธรรมเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์แก่เราอันยิ่งเลยนะ แม้ว่าเราจะไปค้าขาย อย่างนั้นก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราก็ยังยึดศีลถือศีลถือธรรมอยู่นี่แต่เราสิ่งที่เราจะไปแก้ตัวนั้นกลไกของเราตัวนั้นคืออย่าทิ้งผลของการให้ทานเท่านั้น อย่าขาดการผลทานเท่านั้นนั่น กรรมที่เราได้กระทำลงไปตรงนั้นแหละมันก็จะไม่มีกรรมเนี่ยมันจะหมดกรรมนะเขาเรียกว่าไถ่ถอนบาปให้แก่ตน ก็เราไปไถ่ถอนทุกวันไปไถ่ถอนทุกวันไปไถ่ถอนทุกวันกินทานทุกวันเนี่ยไม่ไถ่ถอนบาปให้ตัวนั้นน่ะนั่น ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ว่ามันจะแก้กรรมให้แก่พวกเราได้จริงนะ ตรงนี้เราลืมมันจะแก้กรรมให้แก่พวกเราได้จริงไงนะ อย่าทิ้งผลของการที่เราต้องให้ทานเขานั่นเอง นะ แล้วเราก็จะพ้นโทษแล้วเราก็จะพ้นทุกข์แล้วบุญทั้งหลายทั้งปวงก็จะหนุนเราเข้าถึงธรรมเข้าถึงศีลถึงธรรมเข้าถึงคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ มันจะเกิดบุญเกิดกุศลให้เราเลยนั่นแหละนะนั่นน่ะ ไอ้ตัวที่เราทำตัวนั้นเป็นอาชีพตัวนั้นเราก็จะไปพูดถึงมันเลยท่านนะถ้าเราไม่ขาดตัวนี้ตัวนั้นมันแก้ได้น่าเห็นไหม แต่ถ้าเราขาดผลทานอะไรตั้งแต่ตัวนั้นมันจะแก้ไม่ได้เลยแหละนะพระพุทธองค์สอนแบบนั้น แต่เราจะทานเราต้องเรียกที่ทานเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราคิดจะทานอะไรแล้วก็ทานไปโดยที่ไม่พิจารณาแล้วเนี่ยนี่นะ จะส่งผลบุญส่งอะไรให้เราไม่ได้ตัดกรรมให้เราไม่ได้เราก็ยุ่งเหมือนกันนะตัวเนี้ยนะให้พวกเราต้องคิดต้องพิจารณาก่อนที่เราจะทาน เราจะไปทานตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละสุปฏิปันโนเนี่ย ผู้ที่ไม่ติดลาภยศไม่ติดสรรเสริญไม่ติดยินดีไม่ติดปงแล้ววางแล้วให้แล้วปลดปล่อยแล้วอย่างเงี้ย นั่น ถ้าเราไปทานถูกตรงนั้นนั่นแหละคือของจริงที่จะปลดกรรมให้แก่เราได้จริงที่จะทำให้เราเข้าถึงศีลเข้าถึงธรรมเข้าถึง บุญเข้าถึงกุศลได้ก็เพราะเป็นเหตุนั่นเองเข้าถึงศีลได้ศีลห้าได้นั่นแหละนะ เราอย่าไปเอาเราศีล8ศีล10ศีล227แล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันแล้วแค่ศีลห้านี่แหละนะศีลตัวนี้แหละมันจะนำพาเราเข้าไปถึงพระนิพพานได้เลยนะ นั่น ขอให้เรามีศีลห้าอย่างเดียวเท่านั้นเราก็จะสำเร็จได้ นั่นแหละ มีศีลห้าแล้วทีนี้ถ้าว่าเราจะฝึกสมาธิก็ฝึกให้มันมีนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรสมาธินั่นแหละ นั่นเห็นไหม มันสู้เราฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ไม่ได้หรอกทุกสิ่งทุกอย่างคือพระธรรมคือคำสอนเท่านั้นคงไว้แต่พระธรรมคงไว้แต่คำสอนเท่านั้นแหละนะ ให้เราเข้าหาศีลเข้าหาธรรมเข้ามาฟังศีลเข้ามาฟังธรรมมาฟังคำสอนแล้วปฏิบัติตามคำสอนเท่านั้นนะตัวนี้คือตัวสำเร็จจริงแก่พวกเราอ่านเห็นไหม นั่น ถ้าหากว่าพวกเรารู้จักกินรู้จักทานรู้จักให้รู้จักรักษาศีลห้าแล้วทีนี้เข้าหาพระธรรมฟังธรรมฟังคำสอนของพระศาสดาเดินตามพระธรรมเดินตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนี่แหละบุญจริงเนี่ยนี่แหละเราจะพ้นโทษนี่แหละเราจะพ้นทุกข์นี่แหละพวกเราจะ หนีจากกรรมของเราได้นั่นเองตัดกรรมให้แก่ตนได้นั่นเองต้องเข้ามาฟังสดับรับฟังคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นนี่แหละพวกเราจะสำเร็จนั่นเองนะเอาละเอาไว้แค่นี้ก่อน